ส่งท้ายวันนี้กับช่วงของไต่บันไดเซียน คุณประกิตสิริวัฒนเกตจากบลเอเชียพลัสนะคะ จะพาไปรู้จักกับ MACD นะคะ จะใช้ในการวิเคราะห์เชิงเทคนิคและช่วยตัดสินใจได้อย่างไร ติดตามได้ในช่วงไต่บันไดเซียนนะคะ ธนวัฒน์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ต่อกันในส่วนของ MACD นะครับ MACD ก็มีชื่อย่อเอ่อมาจาก Moving Average Convergence Divergence นะครับ โดยเนื้อหาเนี่ย MACD มันก็คือการที่เราเอาราคานะครับราคาปิดนะครับในระยะสั้นลบด้วยราคาปิดระยะยาวนะครับ โดยการเฉลี่ยออกมาเนี่ยคิดแบบ exponential นะครับพูดง่ายๆคือเอาราคาปิดเนี่ยในแต่ละวันเอามา คิดคำนวณหาค่าเฉลี่ยแบบ exponential ด้วยกันนะครับ point ก็คือว่าในส่วนของระยะสั้นเนี่ยเราจะใช้จำนวนวันก็คือ สิบสอง วันนะครับ โดยตามหลักการนะครับ ส่วนระยะยาวเราใช้ ยี่สิบหก วันด้วยกันนะครับ ไอเดียก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่า MACD เนี่ยมีค่าจากติดลบ เป็นค่าศูนย์นั่นก็หมายความว่าราคาในระยะสั้นเนี่ย จากที่น้อยกว่าระยะยาวนะครับ เฉลี่ยแล้วน้อยกว่าระยะยาวเนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จนเรียกได้ว่าเกือบจะเทียบเท่าหรือเท่ากับระยะยาวแล้วถ้าเกิด MACD พลิกจากศูนย์ไปเป็นบวกเลยเนี่ยจากลบมาศูนย์แล้วก็เป็นบวกก็หมายความว่าระยะสั้นนะครับเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนมากกว่าระยะยาวนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือไม่ไม่มีอะไรนะครับคือระยะสั้นลบระยะยาว ถ้าลบแล้วออกมาเป็นบวกก็หมายความว่าเฉลี่ยระยะสั้นมันเริ่มมากกว่าระยะยาวนะครับแต่ถ้าลบออกมาแล้วเป็นลบก็หมายความว่าเฉลี่ยระยะสั้นมันน้อยกว่าระยะยาวนั่นเอง โดยตามหลักการเนี่ยเราก็ต้องดูแนวโน้มนะครับถ้าจาก MACD จากบวกค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆจนเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยนั่นก็หมายความว่าแนวโน้มของราคาหรือดัชนีเนี่ยกำลังจะเป็นขาลง แต่ถ้าเกิด MACD ค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นจากโซนลบขึ้นมาจนใกล้ศูนย์หรือข้ามจนไปเป็นบวกเนี่ยก็แปลว่าแนวโน้มของดัชนีกำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับ MACD ยังมีส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยของตัวมันเองนะครับเราจะนิยมเรียกว่า Signal Line นะครับเราก็เอาค่าเฉลี่ยโดยการที่เอา MACD มาหาค่าเฉลี่ยอีกนั่นเองนะครับนิยมใช้ประมาณ เก้า วันด้วยกันนะครับโดยหลักการแล้ว MACD ทำยังไงนะครับก็คือว่าตัดเส้น Signal Line คือให้ซื้อนะครับตัดเส้น Signal Line ลงให้ขายนะครับแล้ว MACD จะมีเส้นกลางก็คือ Zero Line Zero Line เนี่ยก็คือเป็นเส้นกลางนะครับก็คือหมายความว่าค่าศูนย์นั่นเองถ้า MACD จากโซนลบตัด Zero Line ขึ้นมาก็หมายความว่ากำลังจะพลิกจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับเพราะนั้นก็เป็นสัญญาณซื้อถ้า MACD จากโซนบวกนะครับค่อยๆไหลลงมาจะจนตัด Zero Line หรือตัดเส้นศูนย์ลงเนี่ยก็หมายความว่าจะพลิกจากขาขึ้นไปกลายเป็นขาลงมันก็จะเป็นสัญญาณขายนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างจากรูปนะครับ สังเกตนะครับนี่คือราคานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกำลังจะตัด Signal Line ตัวเองขึ้นไปนะครับ พอตัดขึ้นมาปุ๊บราคาวิ่งยาวเลยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะตัด Signal Line ลงมานะครับเราทำยังไงดีครับ เราก็สามารถขายได้เลยนะครับถ้าเป็นในตลาดอนุพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็น ที เอฟ อี เอ็กซ์ หรือ เอ เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าเราเห็นสัญญาณว่า เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะตัดลงมาปุ๊บนะครับเราก็ส่งสัญญาณ short นะครับเราก็จะได้ตังคำโตนะครับหรือ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะตัดขึ้นนะครับเราก็ส่งสัญญาณซื้อนะครับเป็นต้นนะครับทั้งนี้สังเกตได้ว่าเราจะอิงกับเส้นตัว Signal Line เป็นหลักมากกว่านะครับส่วนอะไรครับเส้นศูนย์เนี่ยหรือเส้นตรงกลางเนี่ยถ้าเราไปรอให้ เอ็ม เอ ซี ดี ลงมาตัดเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ทันไม่ทันกินแล้วเพราะว่าราคาไปแล้วเป็นต้นนะครับโดยปกติแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ก็มักจะสามารถใช้งานได้ดีเป็นเอ่ออย่างดีนะครับกับพวกสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายแต่ถ้าเป็นกับหุ้นด้วยกันเนี่ยเราก็ลองมาเช็คดูนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย จะมีความแม่นยำขนาดไหนยกตัวอย่างนะครับเอาเป็นปตท.นะครับแล้วเราเช็คกับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับนี่คือ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ผ่านมานะครับกับเมื่อเทียบกับปตท.สังเกตได้ว่านะครับสัญญาณ error เกิดขึ้นมาหึ่มเลย นะครับเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายนะครับยังไม่ทันข้ามวันก็ขายแล้วนะครับ นะครับขายไปเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายเราสามารถมาเช็คนะครับว่ามันให้ค่าความแม่นยำขนาดไหนนะครับก็สมมุติเราจะเป็นในรอบปี นะครับเราก็ไปที่ระบบ Simulate ของ eFinance นะครับ ปึ๊บอ่าก็จะเกิดสัญญาณซื้อสัญญาณขายซื้อขายซื้อขายในปตท.เราก็เช็คออกมาครับปรากฏว่า แนะนำสิบครั้งนะครับก็สามารถทำตังแค่สี่ครั้งอีกหกครั้งคือเจ๊งนะครับหรือขาดทุนนั่นเองนะครับ ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่า สี่ครั้งรวมกันที่เป็นกำไรเนี่ยมันกำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาขาดทุนทีขาดทุน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ก็เจริญเลยนะครับคราวนี้ถ้าใช้ เอ็ม เอ ซี ดี กับปตท.นะครับเพราะฉะนั้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยโดยปกติแล้วกับหุ้นเนี่ยผมมองว่าเฉยๆนะครับถ้าจะใช้กับหุ้นเนี่ยก็อย่าลืมไปเช็คระบบ Simulate มันด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับให้ค่าความแม่นยำมากไหมถ้ามากก็เชื่อไปถ้าไม่มากก็ไม่ต้องเชื่อนะครับแต่ถ้าเกิดกับข้าวนะครับออขออภัยกับข้าวล่วงหน้าในตลาด เอ เฟ กับยางล่วงหน้าหรือกับทองเนี่ยโดยปกติแล้วที่ผ่านมาถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับก็ลองดูได้นะครับ